ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ เรามาดูเนาะไข่มดส้มที่เราแหย่นี่โอ้ เอฟ ซี มาดูกันค่ะนี่ ไข่ใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี ดูดูดูนี่ นี่หางเดียวเนาะนี่ ได้เยอะขนาดนี้เนาะนี่ แกงใส่ผักหวานนะคะ เอฟ ซี นี่ไม่อยากจะเชื่อเนาะโอ้สุดยอดจริงๆอุ้ยขนาดข่อยบ่แม่นคนแย่นะคะ เอฟ ซี นี่ มดก็กัด โอ้ย ไม่ไหวนะ เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นหลานสาวเนาะ หลานสาวก็จะเป็นคนแย่เราก็จะเป็นคนชม เป็นคนที่ให้กำลังใจเนาะนี่ ลุ้น นี่สุดยอดจริงๆเนาะไข่ใหญ่มากนี่นี่นี่เมนูของเราวันนี้น่าจะเป็นไข่มดส้มนะคะ เอฟ ซี โอ้โหสุดยอดจริงๆเนาะแสดงว่ายังไม่มีไข่แง่เนาะ
เออมันย้ายขึ้นไป
อืมตกไข่มันตรงมันยังขี้ย้ายอีกเหรอ
แม่นบอกของค่อยง่ายได้แล้วมันก็ยังค่อยตรงอยู่
เนี่ย เนาะวิธีเอาเราก็จะทำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ใช้ใบไม้เนาะมาปัดปัดปัดแม่มันออกนะคะ เอฟ ซี เนี่ยมันไม่ไต่เนาะ
เสียโอ้ได้เยอะหาหายเลย
มันไต่ออกแล้วก็เสียออก
โอ้เสื้อมันใต้เบิดต้องใส่น้ำทำยากให้มันออกไปดูดูออกขึ้นน้ำ
นี่เดี๋ยวเคาะออกแบบนี้ได้นี่จับออกทีละใบนี่
เออยานเธอ
นี่เนาะ
มันไข่มันนั่นติดไปพร้อม
บติดนะคะชะเดาออกนะนี่เด้นี่ชะเดานี่
แม่มันถึงได้มาสิ
เนาะ เอฟ ซี โอ้โห
แม่ค่อยสิย้าย
เราต้องย้ายตลอดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะนี่โอ้สุดยอดนะคะ เอฟ ซี โอ้ยมดสมกัดข่อยเนาะ เอฟ ซี นี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่แกงใส่ผักหวานนะคะ เอฟ ซี อร่อยมากนะคะเนี่ย
แม่สองหาคนให้
นี่ไรอ่ะ
มันได้อยู่สามแล้วเนาะ
มันสูงเนาะไม้ยาวใครเนาะ
ไม้ยาวอยู่ฮอตอยู่
เนาะเอฟ
แต่มันเข้ายาก
ซี วิธีเอาเนาะ กว่าจะได้กินไม่ใช่ง่ายๆนะ
โลละพันละ โลละพันหรือห้าร้อย ต่อซื้อ
ห้าร้อย
ใครทำมันเป็นไข่ต้ม
ถ้าขายนะคะ เอฟ ซี โอ้โหแพงมากนะคะ โลหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยนะคะ นี่
เหมือนโทรศัพท์จะมี ถ้าคิวเอาขูดลงออกใส่น้ำออกมา
ยัง
เอาเข้าขูด กันเลย แม้มันจังออกว่ายามีเมียใส่ไข่มันไม่ได้
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ